แต่งงานจดทะเบียนสมรสฝ่ายหญิงขอหุ้นทรัพย์สินจากฝ่ายชาย โอนให้ปั๊บเลิกปุ๊บคำถามฝ่ายชายเหมือนโดนหลอกขอคืนทรัพย์สินเหล่านั้นได้ไหม ลองมาชำแหละดูทีละประเด็นนะครับ การที่คุณยกให้มันกลายเป็นสินส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งไปละ ฝ่ายชายยกให้ฝ่ายหญิง มันกลายเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิง มันไม่ใช่สินสมรสละ การที่จะมาเพิกถอนการให้ มันต้องมีเหตุในคุณต่างๆ ตามกฎหมาย ในลักษณะเนี้ยอาจจะไม่เข้า อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะพิสูจน์ได้ว่า อันนี้คือกลฉ้อฉล เจตนาที่จะให้ด้วยเหตุผลด้วยความเป็นสามีภรรยาด้วยดีบลาบลาถ้าคุณนำสืบถึงได้ว่า มันเป็นกลอุบายที่ลงทุนแต่งงานมาแล้วก็เรียกร้องเอาสมบัติพอได้สมบัติเสร็จแล้วเลิกเลย ถ้าพยานหลักฐานสืบถึงคุณมีโอกาสที่คุณจะได้คืน เพราะฉะนั้นแล้วการวางแผนทรัพย์สินจดทะเบียนหลังทะเบียนสมรสและวิธีอื่นๆ กับทรัพย์สินครอบครัวทรัพย์สินกงสี ทรัพย์สินส่วนตัวสินสมรส ผมว่ามีความจำเป็นนะ เพราะทุกคนมีทรัพย์สิน เพราะทุกคนมีโอกาสได้รับมรดกต่อ ทุกเรื่องมันเกี่ยวข้องกันหมด โดยเฉพาะเขยสะใภ้ทายาทกิจการครอบครัว หุ้นและทรัพย์สินที่อยู่ในชื่อคุณที่ถือแทนพ่อแม่ ถือแทนกิจการมีมากมายและนั่นคือความเสี่ยง มีแผนก่อนมีแผลครับ ใครมีความเสี่ยงอย่างไรที่คล้ายคลึงกัน ลองพิมพ์เล่าสู่กันฟังครับ
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย